สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอนิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นผ้ากฐินสามัคคี นำโดยท่านพระครูโสพลธรรมสโรจน์ และศิษยานุศิษย์จากประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ และแม่ชีทองสุข นามเกียรติศรี พร้อมทั้งศิษยานุศิษย์จากประเทศจีน ประเทศฮ่องกง พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินทารกิจ และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกัน ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ก็แลผ้ากฐินทานกับทั้งอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ หลวงพ่อพระครูจารุปริยัติการ ฉายาจารุธัมโม รองเจ้าคณะอำเภอม่วง30เจ้าอาวาสวัดหนองขุ่น ผู้มีสติปัญญาสามารถกระทำซึ่งกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน สาธุ